พามาดูนะครับหลังคาไวนิล วี จี นะครับรุ่น เกลเซีย รูฟ นะครับก็คือเทคโนโลยีของเขาคือนะครับก็คือ Porotech นะครับนี่ตากล้องมาดูใกล้ๆนะครับก็คือว่าเขาจะมีช่องว่างนะครับอ่ะก็คือมีด้านบนด้านล่างแล้วก็มีช่องว่างนะครับ เมื่อไหร่ที่เรามีช่องอากาศนะครับมันจะช่วยลดความร้อนลดเสียงได้นะครับนี่เป็นไวนิลนะครับแล้วมาดูว่าทำไมถึงแพงนะครับโอเคเป็นไวนิลของ วี จี แพงอยู่แล้วนะครับอ่าดูนะครับดูการแพ็คมานะครับอ่าเห็นไหมครับแพ็คเป็นชิ้นๆมานะครับอ่าเนี่ยนะครับเนี่ย แล้วก็เนี่ยมีข้างในก็มีแผ่นกระดาษนะครับเนี่ยแล้วก็มีแผ่น นี่คลุมอีกทีหนึ่งนะครับแล้วข้อดีของเขานะครับ เวลามุงแล้วเนี่ยจะไม่เห็นรอยน็อตรอยสกรูเลยนะครับเพราะว่าเรามีตัวนี้นะครับ อ่า สมมุติว่าตรงนี้มีแผ่นอีกแผ่นหนึ่งนะครับอ่าเราใส่ล็อก เรายิงน็อตเสร็จเราจะไม่เห็นสกรูเลยแล้วโอกาสน้ำรั่วจะน้อยมากๆนะครับแทบจะไม่มีเลยถ้าเป็นไวนิลรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับแต่ถ้ารุ่นเก่าก็ยังมีโอกาสรั่วอยู่นะครับนี่ก็คือ วี จี เขาแก้ปัญหาให้ด้วยวิธีแบบนี้เทคโนโลยีแบบนี้โอเคครับนี่คือหลังคาไวนิล วี จี รุ่น เกลเซีย รูฟ โอเคครับ Anukool karnchang เดี๋ยวครับ